เป็นเวลากว่า 10 ปีที่มาเรียเทเรซาเทเรียนบอรันโลกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเคทมิดเดิลตันและปรินซ์วิลเลียม เป็นพี่เลี้ยงเด็กเธอปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมาก รวมถึงสิ่งที่ไม่สามารถต่อรองได้ในหมู่ชาวเวลส์ ในบรรดาเคทมิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมเธอมีสถานที่พิเศษนับตั้งแต่การประสูติของลูกทั้งสามเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์ไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปหากปราศจากมาเรีย เทเรซาทูเรียนบอราโล เกิดในสเปนเธอเป็นพี่เลี้ยงเด็กอย่างเป็นทางการของจอร์จ ชาร์ล็อตและหลุยมานานกว่า 10 ปีและอย่างน้อยที่สุดที่เราพูดได้ก็คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเธอกลายเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวโดยสมบูรณ์ และเพื่อการศึกษาของลูกน้อยเคทมิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมไว้วางใจเขาโดยสิ้นเชิง ต้องบอกว่ามาเรียเทเรซาเทเรียนบอรันโลมีประวัติอันทรงเกียรติเธอเข้าเรียนที่วิทยาลัยนอร์แลนด์ซึ่งภาคภูมิใจในการเป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกที่เปิดสอนการฝึกอบรมการดูแลเด็ก นักเรียนจะได้เรียนรู้ทุกสิ่งตั้งแต่การพัฒนาสมองของเด็กไปจนถึงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจนถึงเทคนิคทางจิตวิทยา ในโรงเรียนนี้ผู้สำเร็จการศึกษาในอนาคตจะได้รับการฝึกอบรมเรื่องกฎเกณฑ์ของกษัตริย์ด้วย และโดยเฉพาะเรื่องที่ทั้งคู่ชอบมาก เคทมิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียม ข้อห้ามที่ชัดเจนสำหรับลูกๆของพวกเขา สำหรับพี่เลี้ยงเด็กชาวนอร์แลนด์ ห้ามตะโกนหรือขึ้นเสียงต่อหน้าลูกๆของคุณโดยเด็ดขาด ถูกต้องแล้วเพราะมันไม่อนุญาตให้เด็กๆรู้สึกเป็นอิสระหรือได้รับการช่วยเหลือ ซาร่า คาร์เพนเตอร์ ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนแห่งนี้และพิธีกรรายการพอดแคสต์ The Sleep Mom เปิดเผย กับจอร์จ ชาร์ล็อตและหลุยเจ้าชายวิลเลียมและเคทมิดเดิลตันได้นำหลักคำสอนนี้ไปปฏิบัติ เพราะในเวลต้องควบคุมระดับเสียงอยู่เสมอ กฎเกณฑ์ที่เข้มงวดที่พวกเขาไม่ให้สัมปทาน เคทมิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมมีนิสัยชอบขัดจังหวะการสื่อสารทั้งหมดเมื่อเด็กๆขึ้นเสียง ตามที่พวกเขาพูดวิธีทำสิ่งต่างๆนี้ทำให้จอร์จ ชาร์ล็อตและหลุยมีอำนาจได้ แต่ยังต้องรู้วิธีจัดการอารมณ์และเข้าใจความรู้สึกของตนด้วย นอกจากนี้สำหรับเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์การสื่อสารถือเป็นหัวใจสำคัญของทุกสิ่ง ผู้เชี่ยวชาญยังบอกด้วยว่าพวกเขาได้สร้างโซฟาสำหรับพูดคุยเมื่อลูกๆของพวกเขารู้สึกถึงความต้องการ พี่เลี้ยงเด็กรู้วิธีดูแลกษัตริย์หรือราชินีในอนาคต เคทมิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมเป็นหนี้กฎอันเข้มงวดเหล่านี้กับมาเรีย เทเรซาทูเรียนบอราโล เธอเองก็ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้จากสถานประกอบการอันทรงเกียรติแห่งนี้ พี่เลี้ยงเด็กเรียนรู้ทุกอย่างตั้งแต่การขับรถเชิงป้องกัน ไปจนถึงประเด็นด้านความปลอดภัย ไปจนถึงวิธีดูแลกษัตริย์หรือราชินีในอนาคต วิกตอเรียเมอร์ฟี่บอกกับ ABC News ดังนั้น เธอจึงรู้ทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เพื่อเลี้ยงลูก ถ้าจอร์จ ชาร์ล็อตและหลุยไปโรงเรียนพี่เลี้ยงเด็กจะเป็นคนไปรับและช่วยทำการบ้าน ในแต่ละวันเธอยังอยู่เพื่อช่วยส่งเสริมความเป็นอิสระของลูกหลานของเคท มิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมอีกด้วย อาจเป็นเรื่องง่ายๆแค่จัดเตียงในตอนเช้าหรือเรียนรู้วิธีทำไข่คนเป็นอาหารเช้า ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งอธิบาย เราเป็นครูของพวกเขาและเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าที่เราจะต้องปลูกฝังทักษะเหล่านี้ให้กับพวกเขา มากกว่าที่จะทำงานให้สำเร็จด้วยตัวเอง ไม่มีอะไรน่าพึงพอใจไปกว่าการได้เห็นใบหน้าของเด็กน้อยเมื่อพวกเขาทำงานสำเร็จ